เป็นไปได้รัฐมนตรีช่วยศึกษาลาวอ้าง สร้างรถไฟจีนลาวสิงคโปร์โดยไม่ต้องผ่านไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ รองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการสปป.ลาว เขียนบทวิเคราะห์ พร้อมเสนอแนวสร้างทางรถไฟเส้นใหม่ จีน ลาว กัมพูชา ข้ามทะเลจากแหลมก่าเมาเวียดนามไปมาเลเซีย ปลายทางอยู่ที่สิงคโปร์ โดยไม่เสียเวลาผ่านไทย นายสุริอุดง สุนดาลา รองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬาสปป.ลาว ได้เขียนบทวิเคราะห์ลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว สุริอุดง สุนดาลา โดยมีหัวข้อว่า ศึกษาวิเคราะห์ข้อมูล เสนอเส้นทางรถไฟใหม่จากสปป.ลาวไปสิงคโปร์ โดยไม่เสียเวลาผ่านไทย มีรายละเอียดของเนื้อหาดังต่อไปนี้ มีความเป็นไปได้สูงด้วยหลายเหตุผลคือ 1. การสร้างเส้นทางรถไฟฟ้าจีนลาวได้สำเร็จแล้วด้วยคุณภาพและประสิทธิผลสูง สามารถเชื่อมต่อสู่ระบบเครือข่าย 1 แถบ 1 เส้นทางไปสู่ยุโรปผ่านรัสเซีย 2. ประสบการณ์ อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร และบทเรียนจากนครคุนหมิง สป.จีน ถึงนครหลวงเวียงจันทน์ สปป.ลาว ได้มีความพร้อมสูงสุดที่จะสร้างจากนครหลวงเวียงจันทน์สู่นครหลวงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา สามารถเสนอราคาก่อสร้างลดลงครึ่งหนึ่ง 50% จากราคาก่อสร้างในภาคเหนือ เพราะว่าไม่จำเป็นต้องขุดอุโมงค์และสร้างทางยกระดับ 3. การก่อสร้างจากนครหลวงพนมเปญ ราชอาณาจักรกัมพูชา ได้มีการศึกษาความเป็นไปได้ด้านเทคนิค วิชาการ เพื่อสร้างสะพานข้ามทะเล เชื่อมไปถึงประเทศมาเลเซีย และ 4. การสร้างรถไฟความเร็วสูงภายในประเทศมาเลเซียได้สร้างสำเร็จและเปิดให้บริการแล้วในเดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา โครงการความร่วมมือและลงทุน1แถบ1เส้นทางสป.จีน มาเลเซีย สังคมออนไลน์ในจีนได้มีการออกข่าวเกี่ยวกับการสร้างทางรถไฟจีนสิงคโปร์โดยไม่ผ่านประเทศไทย ซึ่งเส้นทางที่จะสร้างใหม่นี้จะสั้นกว่า ทำง่ายกว่า ผ่านหลายประเทศกว่า เชื่อถือไว้ใจกันได้มากกว่า ซึ่งก็คือผ่านลงทางภาคใต้ของลาว เข้าประเทศกัมพูชา ผ่านนครหลวงพนมเปญ ออกไปทางภาคใต้ของเวียดนาม ข้ามทะเลที่แหลมกาเมา สร้างสะพานข้ามปากอ่าวไทย ไปขึ้นฝั่งที่รัฐกาลันตันของมาเลเซีย ทะลุถึงช่องแคบแล้วข้ามไปถึงสิงคโปร์ ภายหลังบทความนี้ถูกโพสต์ขึ้นได้ไม่นาน มีคนลาวจำนวนมากได้แสดงความรู้สึกชื่นชอบ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าเห็นด้วยกับโครงการนี้ และส่งต่อบทความนี้จนแพร่หลายออกไปอย่างกว้างขวาง จากนั้นก็มีชาวไทยได้มาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันนะครับ ว่าคนไทยเขารู้สึกยังไง ไปเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ไม่ผ่านไทย ถึงเขมรแล้วเอารถไฟขึ้นเรือวิ่งถึงสิงคโปร์เลย จากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่า ประชดดีอะ ฮ่าฮ่าฮ่าความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าตามรูปที่เขียนให้มา มันวิ่งผ่านไทยอยู่ดีแถวภาคอีสาน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็น่าจะเป็นคนจากสปป.ลาวนะครับ ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่า หลายเรื่องแล้วแต่ถ่วงซะคนอื่นมองดูเราเป็นตัวถ่วง จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาตอบความเห็นนี้ว่า ถ่วงจุดจุดจุดเพราะผลประโยชน์แห่งชาติเป็นตัวกำหนด จีนอยากให้สร้างเร็วๆ เพราะจีนได้ผลประโยชน์มหาศาล ส่วนไทยยังไม่รู้ว่าจะคุ้มทุนแค่ไหน ลุงตู่บีบให้จีนต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทย จึงไม่รีบร้อน รถไฟเสร็จสินค้าจีนก็เข้ามาตีตลาดไทยง่ายขึ้น มีทั้งข้อดีข้อเสีย ส่วนจีนมีแต่ได้กับได้ เพราะจีนได้มากจึงยอมถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทย จงเชื่อใจลุงตู่ คนอิจฉาลุงตู่จึงใส่ร้ายป้ายสีลุงหาว่าถ่วง อย่างลุงตู่เหรอถ่วง จีนยังชมว่าลุงตู่ฉลาดเป็นกฎ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้ายากแบบนี้ก็ปิดพรมแดนไทยลาวซะเลยไม่ต้องเข้ามา ไปเข้าที่อื่นไปเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ แน่จริงเปล่า สร้างเลยดิ อยากเห็น เพราะนักท่องเที่ยวเขาไม่ได้อยากเข้าไปเที่ยวในประเทศลาว กัมพูชานะเว้ย เขาอยากมาเที่ยวไทยแลนด์แดนสุวรรณภูมิ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ รัฐบาลลาวเกลียดกลัวไทยขนาดนี้เลยเหรอ แล้วสร้างทางรถไฟในน่านน้ำสากลได้เหรอ หรือถ้าอยู่ในเขตน่านน้ำไทย ไทยก็ไม่อนุญาตให้สร้าง รัฐบาลลาวนี่ความคิดล้ำจริงๆ จากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาตอบความเห็นนี้ว่า ตัวรมช.คนนี้คงคิดเองเออเองเสียมากกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เพ้อเจ้อเพ้อฝันไม่มีใครเหมือน ก่อนอื่นซ่อมแซมถนนในบ้านตัวเองให้ดีเพียงพอ ให้ชาวบ้านของตัวเองได้รับความสะดวกในการสัญจรก่อนเถิด ค่อยฝันที่จะไปทำเรื่องอื่นๆให้โลกเห็น จากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบคอมเมนต์นี้ว่า จริงครับ ได้ข่าวว่าคนลาวเวลาจะวิ่งจากเหนือไปใต้ ต้องวิ่งเข้ามาทางภาคอีสานของเรา แล้วค่อยไปโผล่ที่ภาคใต้ของเขา เพราะถนนหนทางบ้านเขาเละตุ้มเป๊ะ ไม่มีคนอยากจะวิ่ง แบบนี้เราสมควรเก็บค่าผ่านทางเยอะๆเลย ภาษีของเราไม่ได้มีเอาไว้ให้คนลาวเอารถเข้ามาวิ่ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถ้าเราจะสร้างทางรถไฟในทะเล ยกเสาให้สูงไว้นะ เพื่อเราได้ทำโครงการแลนบริดจ์มีเรือขนสินค้าขนาดใหญ่ผ่าน สร้างเตี้ยๆ เรือชนเสาตอหม้อหัก ไม่รู้ด้วยนะ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ทำอย่างนี้ได้เหรอ เพราะระยะทางย่อมไกลกว่า ค่าก่อสร้างย่อมสูงกว่า วางรางในแผ่นดินไทย อีกทั้งใช้สิทธิ์ที่เป็นอุปสรรคในการเดินเรือของนานาชาติอีกประเด็นที่สำคัญคือรัฐมนตรีช่วยศึกษาของลาว มีความรู้ในเชิงวิศวกรรมดีพอหรือไม่ และประเทศจีนเขาก็โอเคกับคุณหรือไม่ เพราะจีนเองก็มีนโยบายที่ค่อนไปทางรวมพันธมิตรอยู่ในเส้นทางรถไฟสายนี้ด้วย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ต้องขออภัยที่ข่าวสารไปไม่ถึงรัฐมนตรีช่วยศึกษาของลาวท่านนี้ ท่านคงไม่รู้ว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงในไทยสร้างไปเยอะแล้ว ถ้าเทียบกับต้องสร้างทางรถไฟจากลาวเข้าเขมร เวียดนาม แล้วสร้างสะพานข้ามทะเลไปมาเลเซีย สิงคโปร์ รถไฟความเร็วสูงในไทยน่าจะเสร็จก่อนหลายสิบปี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ พูดอย่างกันนิยายเมืองจีน ใครจะออกเงินสร้างสะพานในทะเล เพราะมันไม่ใช่เงินน้อยๆ แล้วสะพานนี้ใครเป็นเจ้าของ ถ้าสมมติใครเอาระเบิดไปวาง ระเบิดสะพานพังไป แล้วใครจะเป็นคนออกเงินค่าซ่อม แล้วเก็บเงินค่าผ่านสะพานยังไง ใครเป็นคนเก็บเงิน หลังจากนั้นก็ได้มีคนเข้ามาตอบความคิดเห็นนี้ว่า รัฐมนตรีคนนี้คงพูดเอาฮานะ ค่าก่อสร้างในทะเลน่ะมหาศาลเลย ตังน่ะมีหรือเปล่า แต่ละประเทศเป็นพวกกระเป๋าแฟบกันทั้งนั้น โดยเฉพาะลาว เข้าขั้นล้มละลายไปแล้ว น่าจะไปคิดเรื่องหาวิธีใช้หนี้จีนมากกว่า ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ถามว่าใครจะสร้าง จีนไม่เอาด้วยหรอก เขาต้องการผ่านประเทศที่มีศักยภาพให้มากที่สุด แล้วสร้างในทะเลนะไม่ง่าย คลื่นลมมีผลกระทบ วันไหนคลื่นลมแรงรถไฟก็วิ่งไม่ได้ คงต้องให้ลาวเขมรเวียดนามออกตังกันเองละมั้ง กล้าๆหน่อย น่าสงสารลาวที่รัฐมนตรีขายหัวเราะอย่างนี้ เอาเวลาไปคิดหาตังใช้หนี้จีนดีกว่ามั้ง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันผู้ติดตามประเทศข้างบ้านทั้งลาวเขมรพม่า อย่างเมามันและเฮฮา วันนี้เด็กลาวไม่ได้รับการศึกษาทั้งประเทศ มีนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยนับหัวได้ หลายคนลาออกมาขายแรงงานยังไทย ทั้งป่าไม้ เหมืองทองคำ น้ำตก แหล่งมรดกโลก แม่น้ำลำคลอง ก็ให้ต่างชาติสัมปทาน แม้แต่เขื่อนมันก็ไม่ใช่ของลาว รถไฟฟ้าในลาวก็ไม่ใช่ของลาว แม้แต่กังหันลมที่ผลิตพลังงานไฟฟ้า ก็กลุ่มทุนไทยจีนทำให้เวียดนาม ลาวได้อะไรบ้าง หน่อไม้ไส้เดือนก็ห้ามขุด ห้ามหา เรียกว่าขายชาติของแท้ ชมเชยชมเชย แล้วรัฐบาลคอมมิวนิสต์ลาวยังปลูกฝังให้เกียรติคนไทย ทั้งที่ทั้งโลกนี้คุยกันรู้เรื่องไม่ต้องใช้ล่าม มันก็มีแค่ไทยกับลาว แต่บอกลาวเวียดนามเป็นพี่น้องกัน รัฐบาลลาวเป็นหนี้ไทยก็ไม่มีปัญญาใช้ ซ้ำยังขอให้ช่วยเหลือตลอด พอไปช่วยก็หาว่าคนไทยเสือก คุยโวโอ้อวดว่าลาวเจริญ ทั้งที่เพิ่งเปิดสะพานข้ามถนนอันแรกเมื่อไม่กี่เดือนมานี้ ทั้งที่ไทยมี 30,000 กว่าแห่ง ตอนนี้ไทยลูกคนเดียวไม่มีพี่น้อง ถนนหนทางก็ลักลอบเข้ามาใช้ในไทย รับส่งคนลาวจากหลวงพระบางเข้าไทย ส่งปากเซสวรรณเขต เวียงจันทร์ ไอ้รัฐบาลไทยก็นิ่งเฉย มันเข้ามาทางด่านหนึ่ง ออกด่านหนึ่ง มันสมควรเก็บเพิ่มเอาให้หนัก ไม่ใช่มาทำมาหากินบนแผ่นดินไทย ถนนหนทางภาษีคนไทยทั้งนั้น ถนนที่ลาวสร้างกันเอง ห่วยแตก จนต้องจ้างเอกชนไทยสร้างให้ ไม่มีเงินจ่ายอีก ไปดูทางเหนือลาว ภูเขาหัวโล้นเป็นหย่อมๆ ตัดไม้ใหญ่อายุหลายร้อยปี ส่งเวียดนามทำเฟอร์นิเจอร์ใกล้หมดป่าละ มันไม่ได้ปลูกทดแทนกันได้ในเร็ววัน ใช้เวลาอย่างน้อย 40-50 ปีนู่น คนลำบากก็แสนลำบาก หน้าหนาวใต้ถุนบ้านเตรียมฟืนเต็มไปหมด เด็กลาวรุ่นใหม่ที่เข้าถึงอินเทอร์เน็ต เขาไม่ได้โง่ เพียงแต่เขาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลคอมมิวนิสต์ไม่ได้ มีแต่พวก 40 บวกที่ยังไม่รู้เรื่องโลกภายนอก เพราะนั่งดูทีวีลาว วันๆก็ชมแต่รัฐบาลไปร่วมมือกันอยู่ 3 ประเทศ ไม่ไปรัสเซียก็ไปจีน ไม่ก็ไปเวียดนาม โครงการต่างๆคิดได้แต่ทำไม่ได้หรอก แค่นี้ก็ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศด้อยพัฒนาคู่กับเขมร สองคู่หู ไปไหนไปกันเจ๊งด้วยกัน ปี 2024 เป็นปีท่องเที่ยวลาว ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปดูอะไร เอารถเข้าไป รถไม่พังกลับมาก็มีซ่อม เช่ารถตู้ลาวตกลง 1,000 ถึงเวลาเพิ่มเป็น 3,000 เข้าไปลาวขาออกหาว่าคนไทยลักลอบเข้าลาว ข้อหาลักลอบเข้าลาว อายชิบหาย เข้าเมกาเข้ายุโรปยังดูดี นี่ลักลอบเข้าลาว โดนปรับ 5,000 คลิปก็มีมาตลอด ในเว็บต่างๆก็เตือนคนไทยตลอด แต่ก็ไม่ฟัง ขอให้โดน รอสมน้ำหน้า เขาไม่เห็นหัวคนไทย ทั้งที่นักท่องเที่ยวในลาวอันดับหนึ่งคือคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ก่อนคิดแบบนี้ไม่ลองถามจีนดูก่อนล่ะ เป้าหมายที่จีนมันต้องการเชื่อมคือไทย แล้วจีนมันมาต้อนหน้าต้อนหลังจะให้ไทยสร้างก่อนลาว โดยมันจะลงทุนให้หมด แต่ไทยรู้ทัน มันถึงไปให้ลาวก่อหนี้ สร้างไปแบะท่าไว้ที่ลาวก่อน ส่วนไทยไม่รีบ ใช้รถไฟที่มีตอนนี้ก็ส่งสินค้าไปจีนผ่านลาวได้ ไทยถึงต่อรองสารพัดเงื่อนไข จีนมันถึงยอมหมด ส่วนการเดินทางภายในประเทศ สายอีสาน ถนนหนทางสะดวก มอเตอร์เวย์ไปโคราชกำลังจะเปิด รถไฟความเร็วสูงยังรอได้ชิวๆ ไอ้ที่รอไม่ค่อยได้คือ จีนกับลาวนั่นแหละ และรัฐบาลไทยควรเร่งสร้างท่าเรือน้ำลึกที่ระนอง ก่อนไปคิดแลนด์บริดจ์ เพราะตอนนี้ทางออกทะเลสำคัญของจีน ทางมหาสมุทรอินเดียคือ ยะไข่ ซึ่งเต็มไปด้วยสารพัดความเสี่ยง ระนองโคตรตอบโจทย์สุดๆ ทั้งจีน ไทย ยิ่งรถไฟรางคู่ตอนนี้มาถึงหัวหินก็เร่งต่อทางไประนอง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขาได้กล่าวไว้ว่า ถ้าทำได้จีนทำไปแล้ว เพราะทำไม่ได้ จีนจึงต้องรอไทยอยู่ทุกวัน รอแล้วก็รอ ไทยก็เล่นตัว ต้องถ่ายทอดเทคโนโลยีให้ไทยด้วย ไม่งั้นไม่โอเค แล้วสุดท้ายจีนก็ต้องยอม เพราะไอ้ลาวมันอิจฉา จึงบ้าคลั่ง ถึงกับออกข่าวว่าสามารถสร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงไม่ผ่านไทย ลาวตอนนี้เหมือนพระเจ้าเทวทัตอิจฉาพระพุทธเจ้า แล้วโดนธรณีสูบ ชะตากรรมของลาวและเขมรคงไม่ดีกว่าพระเจ้าเทวทัต ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ